อยากสอบกว.แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง มีวิธีในการเตรียมความพร้อมในการสอบแต่ละหมวดวิชายังไง Mini - Series นี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโฟนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคลื่นของโฟนครับผม ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม หรือที่เราเรียกว่าใบกวนะครับ ในระดับของภาคีวิศวกร ซึ่งผมนะครับก็เพิ่งจะสอบเสร็จนะครับ ผมก็คือสอบผ่านทุกขั้นตอนแล้วเหลือแค่รอรับใบนะครับ ก็เลย อยากถือโอกาสนี้นะครับนำมาแบ่งปันนะครับทุกๆคนเนื่องจากตอนที่ผมสอบเนี่ย ผมก็พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับว่าวิธีการเตรียมตัววิธีกับเรื่องเกี่ยวกับกวเนี่ย มันไม่ค่อยมีเลยครับผมก็เลยอยากจะจัดทำขึ้นเพื่อหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆหรือใครก็ตามที่ เพิ่งมีเวลาว่างอยากจะมาสอบใบกวนะครับผมซึ่งผมได้จัดทำเป็น Mini - Series 10 EP นะครับผมเริ่มเรียงตั้งแต่แรกเลยนะครับเรียงตั้งแต่ขั้นตอนการคุณสมบัติการสมัครไปจนถึงได้ใบเลยนะครับผมก็ จะเป็นยังไงก็อยากให้ฝากติดตามไว้ด้วยผมก็จะทยอยลงคลิป เรื่อยๆนะครับผมทีละ EP ทีละ EP เดี๋ยวใน EP 1 นี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับภาพรวมนะครับผม เดี๋ยวเริ่มดูกันเลยครับผม เดี๋ยวเรานะครับจะมาเริ่มเข้าสู่ Mini - Series รวมทุกเรื่องเกี่ยวกับกวกันเลยครับผม ใน EP ที่ 1 นี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง ภาพรวมของการขอรับใบอนุญาตระดับภาคีวิศวกร พูดง่ายๆก็คือเป็นการ เกริ่นนำครับผมว่าใน Mini - Series นี้ตั้งแต่ EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 10 เนี่ย เราจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง ใน EP ที่ 2 นะครับผม คุณสมบัติของผู้สมัครขอรับใบอนุญาตระดับภาคีวิศวกร เนื้อหาใน EP นี้นะผมจะมาพูดถึงอธิบายเกี่ยวกับคุณสมบัติต่างๆของผู้สมัครนะครับผม เพราะว่า ไม่ใช่ วิศวะ ทุกที่หรือทุกสาขาจะขอรับใบอนุญาตได้นะครับผมมันก็จะมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับผมเดี๋ยวนี้ผมก็จะพามาดูนะครับผมเมื่อถึง EP ที่ 2 EP ที่ 3 นะผมการสมัครสมาชิกสภาวิศวกรแล้วก็รายการเอกสารที่ต้องใช้ ก็เรียกว่าทุกวันนี้เป็น ระบบออนไลน์แทบจะ 100% เลยนะครับเป็นออนไลน์ 100% แล้วผมก็จะพามาดูเว็บของสภาวิศวกรว่าเราเนี่ยจะต้องเข้าไปสมัครยังไงเราต้องสมัครสมาชิกเป็นสมาชิกของสภาก่อนนะครับก่อนที่จะขอรับใบอนุญาตหรือจะทำอะไรอย่างอื่น แล้วก็รายการเอกสารที่ต้องใช้อันเนี้ยผมก็จะมา บอกว่าเราต้องมีเอกสารอะไรบ้าง มันก็จะมีเรื่องของการ พวกทรานสคริปต์พวกลายเซ็นนะ พวกนี้นะครับผมว่าเราจะอัปโหลดลายเซ็นยังไงเข้าไปในระบบนะครับ ส่วนใน EP ที่ 4 นะผมจะเป็นขั้นตอนของการขอรับใบอนุญาตระดับภาคีวิศวกร ก็คือหลังจากที่เรา สมัครเป็นสมาชิกของสภาแล้วเนี่ย เราจะต้อง มีขั้นตอนยังไงในการเข้าไปยื่นขอรับใบอนุญาตนะผมเดี๋ยวผมก็จะมา พูดอีกครั้งหนึ่งเมื่อถึง EP ที่ 4 นะครับ ส่วนใน EP ที่ 5 เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ทดสอบความรู้ระดับภาคีวิศวกรหมวดวิชาพื้นฐานอันนี้อยากจะดอกจันมาเลยนะครับ เพราะว่าการทดสอบความรู้เนี่ยมันน่าจะเป็น ส่วนที่เรียกว่ายากที่สุดแล้วในการขอรับใบอนุญาตนะครับ ก็คือหลายๆคนผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะกังวล กับการทดสอบความรู้นี้นะครับผมเพราะว่าหลายคนก็อาจจะจบมานานแล้ว เพราะว่าหมวดวิชาพื้นฐานนี้จะเป็นตั้งแต่ตอนที่เราเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งอะไรมันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว แล้วก็ เราก็หลายคนก็จะถึงว่าเราจะเตรียมตัวยังไง ผมก็จะให้เทคนิค ไม่อาจจะไม่เรียกก็เป็นเทคนิคซะทีเดียวแต่เหมือนกับเป็นการแนะนำนะครับว่าในตอนที่ผมสอบเนี่ย ผม ดูYouTube จากช่องไหน ดูวิชาแต่ละวิชาเนี่ยเตรียมตัวยังไงต้อง อ่านวิชาประมาณไหนอะไรยังไง มันกับเป็นทริคเล็กเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ผมเชื่อวิชาพื้นฐานเนี่ยมันเป็นวิชาที่ ไม่ว่าจะสาขาไหน ก็ต้องสอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะหาดูง่าย ผมว่าหาดูง่ายกว่าวิชาเฉพาะ เพราะว่า หลายๆช่องเขาก็ทำนะครับผมพวก compo drawing อะไรเงี้ยมีให้ดูเยอะมาก ครับผม แล้วก็จะมาผมจะแนะนำว่าผมดูจากช่องไหนนะครับผมเดี๋ยว อาจจะมีเทคนิคอาจจะ เป็น EP ที่ อาจจะเป็นเน้นๆของ Mini - Series นี้เลยนะครับผม ส่วนใน EP ที่ 6 นะครับผมจะเป็นการทดสอบความรู้ระดับภาคีวิศวกร อันนี้หมวดวิชาเฉพาะสาขา อันนี้ก็ เป็น แต่ละทุกคนไม่ได้สอบ ไม่ใช่ทุกคนไม่สอบทุกคนสอบไม่เหมือนกันสาขาไหนก็สอบจากของตัวเอง ซึ่งก็ต้องโน้ตไว้นะครับว่าผม สอบในส่วนของไฟฟ้ากำลัง ผมก็อาจจะแนะนำได้เฉพาะวิชาของไฟฟ้ากำลังนะครับผมว่าต้องสอบ วิชาไหนบ้าง วิชาไหนข้อสอบเปลี่ยนไปอะไรยังไง ก็ต้องละไปนิดนึงนะครับว่าผมก็อาจจะไม่สามารถแนะนำของสาขาอื่นได้ เพราะว่าผมก็สอบแค่ ของสาขาไฟฟ้ากำลังนะครับผมEP ที่ 6 ก็จะมีประมาณนี้ แต่ก็ ผมว่าเป็นวิชาเฉพาะเนี่ย เป็นวิชาที่หาดูยากมาก เพราะว่าทุกคนไม่ได้สอบแล้วก็วิชา ในสาขาผมเนี่ยหาดูแทบจะไม่มีเลยครับผม พวกตาม YouTube เนี่ยแทบจะไม่มี มาสอนเลย ก็ เอาเป็นว่าผมก็จะแนะนำนะครับผมว่าตอนที่ผมเนี่ย ผมเตรียมตัวอะไรยังไงนะครับผม ส่วนใน EP ที่ 7 นะครับผม EP ที่ 7 จะเป็นเรื่องของการอบรมและทดสอบความพร้อม ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเมื่อสอบผ่านวิชาทดสอบความรู้แล้วเนี่ยผมว่าพอมาอบรมเนี่ยน่าจะรอบนี้น่าจะผ่านกันทุกคนเพราะว่าเป็นแบบ Open Book รอบนี้ Open Book ได้แล้วก็ เปลี่ยนรูปแบบแล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีว่าการอบรมเนี่ยมันเปลี่ยนจากแบบเก่าเป็นแบบใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นการอบรมมีขั้นตอนยังไงแล้วก็ ทดสอบยังไงเพราะว่าถึงมันจะง่ายแต่ก็มีคนตกนะครับผมก็ต้องมีการเตรียมตัวนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอีกทีหนึ่งในตอน EP ที่ 7 นะครับผม EP ที่ 8 นะผมจะเป็นการขอรับใบกวรูปแบบใหม่ใช้หนังสือรับรองการทำงานอันนี้ ผมแถมให้อาจจะเป็น EP พิเศษ เพราะว่ามัน เพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นเพิ่งจะออกใหม่สดๆร้อนๆเป็นรูปแบบใหม่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมก็คือ ข้ามขั้นตอนเลยไม่ต้องทดสอบความรู้แต่ก็ยังต้องทดสอบ รอบอบรมนะครับก็คือ ตัด ถ้าใคร มีหนังสือรับรองการทำงาน1ปีก็จะไม่ต้องทดสอบความรู้แล้วก็มาถึงรอบอบรมเลยแต่ก็ต้องสอบรอบอบรมเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดอีกทีนึงตอนถึง EP ที่8นะครับผม EP ที่ 9 จะเป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆในการขอรับใบอนุญาตระดับภาคีวิศวกร ก็ <laughs> แต่ละคนก็จะบ่นว่าสกวแพงใช้เงินเยอะนู่นนี่เดี๋ยวก็ ผมก็จะมาแจกแจงให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่สมัครสมาชิกจนถึง จบเนี่ยมันต้อง มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต้องเตรียมเงินเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ EP ที่ 10 นะครับผม EP สุดท้ายได้มาแล้วใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม ก็ ตอนนี้ผมยังไม่มีใบนะครับแต่ว่าผมสอบผ่านทุกขั้นตอนแล้วก็เหลือแค่รอรับใบแต่กว่าจะถึง EP 10 เนี่ยผมว่าผมน่าจะได้ใบมาให้เพื่อนๆดูแล้ว ใน EP นี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง มีระยะเวลาเนี่ยรอกี่วัน จ่าย การส่งหรือการไปรับอะไรอย่างนี้นะผมก็เดี๋ยวก็จะมาดูกันใน EP ที่ 10 นะครับผม Mini - Series รวมทุกเรื่องเกี่ยวกับกวนะผมก็จะมีเนื้อหาที่เราจะพูดประมาณนี้นะครับผม ครับผมโอเค ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า Mini - Series นี้นะครับผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะทำเพื่อ ดังหรืออะไรนะครับผมแต่ว่ามันเป็น เรื่อง ที่ ผมสงสัยตอนที่ผมสอบแล้วก็เวลาที่จะหาคำตอบเนี่ยต่างๆเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยมีผมก็เลยอยากจะทำเพื่อให้มันเป็นประโยชน์กับคนที่ ต้องการจะสอบเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องคนจบใหม่อะไรก็ตาม ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับผมเห็นว่า Mini - Series รวมทุกเรื่องเกี่ยวกับกวนี้ผมมีประโยชน์นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเวลาที่ผมลง EP ต่อๆไปหลังจากเนี้ย ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆเข้ามาดูได้นะครับผมก็ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ